Bangkok Safari World and to our Orangutan Boxing Show. Okay, before we go on with the boxing, we have to do the opening ceremony, and right now, please welcome the VIP, Mr. Bolo and his bodyguard. เอาละครับมาคณะบริการของเขา เอาละครับ Mr. Bolo go up the go to the target is small red band. อดใจรอสักครู่แน่มิสเตอร์โบโลของเราก้าวขึ้นไปเพื่อบนประพิธี เขาไปทำการ ดึงชก Safari World Bangkok Thailand. Thank you, Mr. Bolo. เอาละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เรามารับชมโชว์ชุดแรกกันเลยดีกว่า อุรังอุตังเล่นดนตรี The First Show อุรังอุตัง Play Music เอาละครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอุรังอุตัง Rock and Show เอาละ Are you ready? Yes. Solo เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ที่นี่ที่เดียวที่ซาฟารีเวิลด์ ว้าว ด้านบน มิสลาล่า มิสลูลู เอ้ ลูลูจ๋าสู้ให้หนู เอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้เราแต่สักครั้งสิครับ Give the big big hand. Thank you very much. นี่แหละครับความสามารถพิเศษของอุรังอุตังของเรา อุรังอุตัง ลิซ่า ฟีนิกซ์โชว์ ว้าวบอลจริงเลยชอบการเตะฮะ โอ้โห แล้วไปแก้ม เคซี่จริงๆเลยป้าบอ เออ โอเคครับท่านผู้มีเกียรติ เราไปรับชมโชว์ชุดต่อไปกันเลยดีกว่า อุรังตังชกมวยไทย Next Show อุรังตัง Thai Boxing Show ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับนักชกมุมน้ำเงิน หรือว่า Blue Corner ของเราเนี่ยนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the champion Mr. สายลมสิทธิ์จารัง Blue Corner แล้วก็รอมาเลย <laughs> ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ You give me your hand. โอเค Thank you. Hello, what's up, man?
โอเค Thailand Land of Smile Welcome to Thailand นี่ turn right turn right Turn left หน่อย turn left ข้างหน้าหล่ออ่ะ Hey my friend calm down ใจเย็นๆ หยอกนิดหยอกหน่อย เอางี้ดีกว่า โชว์ทีเด็ดท่าไม้ตาย Fighting Skill Show Special Fighting Skill เขาให้โชว์อะยา Little skill มาก โอเค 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 pass skill pass skill ไม่โชว์ skill เอางี้ดีกว่า next show สายลมโชว์ magic หรือว่ามายากลของเรานั่นเองครับนี่มาจับตาดูลูกบอลตรงนี้ไว้ มาเราเสกให้หายไปนับ one two three เสกกลับมา one two three one two three five ว่าจริงๆเชียว จะดีอยู่แล้วเชียว เอางี้ดีกว่า โชว์อย่างนี้ดีกว่า หอมแก้มดีกว่า ชิงหยวน kiss me โอ้โหรุนแรงจริง โบ๊ะ Give give me โอเค finish เชิญนั่งที่ sit down please เชิญครับคุณสายลมแหมจริงๆเชียวเทรนเนอร์พี่เลี้ยงนักมวยครับ พี่เลี้ยงนักมวย shake แขนเขาหน่อย เออฮะโอเค เราไปพบกันทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงกันบ้างดีกว่า หรือว่า Red Corner ของเรานั่นเองครับ Ladies and gentlemen please welcome Mr. โบวี่สิทธิ์ของสามวา Red Corner สวัสดีครับ Hello my friend how are you วันนี้คุณ Shake hand อ่ะ น่ะ กวนซะด้วย Give me, give me, you know. โอเค ขอ stop ก่อน stop, help me, stop, thank you. Let go action. Why? โอ้ยลากเป็นขยะเปียกเลยทีนี้ เอางี้ดีกว่าโบวี่สิคองซาว่า ได้ข่าวว่าซ้อมมา2 เดือนเต็มๆ โชว์ความฟิตให้น้องๆดูดีกว่า sit up โชว์น้องๆไป sit up โชว์ โชว์ power นับ one two three four five six seven พอเดี๋ยวหมดแรง Wow, you strong, yes. ขอเสียงตัวเองด้วย โอ้ย แม่ อะไรกันนักหนาเดี๋ยว ผมวิ่งอ่ะ โอเค Finish โบวี่สิทธิ์ของซัมเมอร์ Red corner โอเค sit down แนะนำตัวแค่นี้พอ เชิญครับ เอาละครับท่านผู้มีเกียรติอาจจะสงสัยเฮ้ยรถอะไรมาจอดคันนี้ เราได้ทำการดัดแปลงมาต้องกับการรักษาเวลานะครับ This is a car for time keeper. This stop to new right this ยกที่หนึ่งลาวันเน่เราใช้สัญญาณแบบนี้ เดี๋ยวไม่ต้องเก็บ sit down เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ โอ้ไม่เดี๋ยว มาเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เคซี่ลากได้ด้วยเนี่ย รูปร่างนี่ก็ถังแก๊สอยากจะโชว์เหลือเกิน โอเค มาพบกับตัวจริงเสียงจริงดีกว่า มิสนาตรี The Time Keeper โอเค นาตรีจ๋าทักทายน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญแม่มาคุยกับการตรงนี้ เดี๋ยว เปิดเก้า อะไรเนี่ย อีกแล้ว แวบแวบอะไรแวบแวบเอออย่าเปิด โอเค เออเอาไปแล้วนอกเคลียร์เอออย่าทำ no สายลม สายลม no คำดาว อะไรทะเลาะอะไรกัน Why she want show dance แล้วมาทะเลาะไม่บอก ขอเสียงห้องเสียงของ music มาหน่อยแล้ว มาทีเด็ดมาอีหนูทีเด็ดมา special show ความสามารถของมิสนาตาลี The Timekeeper เอาละพอใจสมใจอยากเสร็จแล้ว โอเค อีกสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือกรรมการห้ามมวย The Referee for today Please welcome นิพนธ์เรืองศักดิ์แม่อ้าววายุเชื้อโนแดง โอเค คุณวายุเริ่มกันเลยดีกว่ายกที่หนึ่งลาววะอะไร time out โอเคได้ ขอเวลาน็อกเพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อยของนักมวยกันซะก่อนนะครับ นี่ โอเค เช็คกลิ่นปาก <laughs> No touch No touch ของรักของหวงห้ามจับ เออ โอเค blue corner นี่ เช็คนวมก่อนเลยซ้ายขวาไม่มีอะไรซุกซ่อนเช็คไม่มีมีแต่ฟันดำล้วนๆอ่ะเฮ้ย นี่คู่ชก เออ เข้า calm down เอาละครับท่านผู้มีเกียรติก่อนทำการชกมวยไทยนะครับ เราต้องมากราบไหว้ครูบาอาจารย์กันสักก่อนนะครับ เอาละครับ เริ่มจากฝั่ง red corner นี่ ประวัติคร่าวๆของเขาไม่ธรรมดานะครับโบวี่สิทธิ์ของสว่ามีอายุ 16 ปี 16 year old weight น้ำหนักอยู่ที่4แล้ว เฮ้ย calm down เออ เอาละครับโฉมหน้าผู้ท้าชิงโบวี่สิทธิ์คลองสามวา red corner ปีนขึ้นไปทำไมเนี่ยเออสิเอาละครับท่านผู้มีเกียรติเรามาพบกับทางด้านฝั่ง blue corner พูดได้คำเดียวว่า Thailand only แน่กราบกันนิดหนึ่งพุทธังราธนานังแหมธัมมังราธนานังและสังฆังราธนานังอ้าวเฮ้ยหลับ sleep หลับ เออเอ็นยะโดนลำแข้งไม่ดี เอาละครับ สายลมสิทธิ์จ่าหมานนะครับ มีชื่อจริงว่าบุญเกิด อายุ 16 ปี 16 year old เท่ากันเลย แน่ weight ของเขาอ้ายเอาอ่ะ tell him red corner go เอาละครับ The champion ของเรา สายลมสิทธิ์จ่าหมาน blue corner เริ่มกันเลยครับ ยกที่หนึ่ง round one มา Oh my god มิสบุ๋มบิ๋มสวิงสวิงแฮ่ เอาละเริ่มดีกว่ายกที่หนึ่ง round one ครับตอนนี้นักมวยทั้งคู่นะครับได้เข้ามาที่กลางเวทีกรรมการให้สัญญาณสั่งไฟแหวเด็กนำมาเลยบูตามมา เล่นต่อยซ้ายต่อยขวา จิ้มเข้าไปยังไง โอ้โหขึ้นเชือก elbow มาเอ้ยเอ้ยเบรกกรรมการยังให้โอกาสไหวไหมโอเค เลดเดินเข้าหาอีกแล้วครับแดงเดินได้ซ้ายบูต่อยขวาต่อยซ้าย kick บอลยันหลักยังไงต่อ นี่นี่นี่เบรกเบรกโอ้ยแอคอาร์มระเบิดนับครับผม one two three four five six seven เดี๋ยวเดี๋ยวนาตาลีจ๋า come here นาตาลี come here trainer trainer นาตาลี 3 minutes one round 3 นาที ต่อยยังไม่ถึงครึ่งนาทีเลย เออ ดูบ้างอะไรกันเออโอเคหมดไล่แท้นอ Oh my god break time trainer เอาละครับ thank you trainer โอเคนาตาลีจ๋า water drinking water เท่าไหร่นาตาลี I want the water อ่ะ give me thank you จ้าสุดสวย โอเค ดูนิดๆหน่อยๆกันพอพอไอ้มันเลอะเทอะไหมเนี่ย เออ What mate อ๋อ mate mate you mate โอเค thank you mate เริ่มยกที่สองต่อครับผม round two มิสนาตาลีสัดส่วนของเธอ 24 24 28 สูตรปุ๋ยไอ้ no kiss no sweet นาตาลี เอาละเริ่มยกที่สองครับ round two ครับตอนนี้กรรมการให้สัญญาณสั่งไฟมาแดงเดินหน้าต่อยหมัดบูก็สวนกลับเช่นกัน โอ้โห kick เข้าไปเซเซเซ double kick one two three เอ๊ะอย่างวะเดี๋ยวยังไงตัวอะไร เวทนิกมายังไงวะเนี่ยเวทนิกเดี๋ยว calm down ใจเย็นครับกรรมการเอายังไงต่อเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว come back come back มวยไทยเอากลับมามวยไทยต่อแดงเดินหน้าเข้ามาต่อยซ้ายต่อยข ขวา บูยังไง swing back kick จระเข้ฟาดหาง two three four five เอาละครับตอนนี้อาการหนักต้องขอ doctor I need a doctor Doctor ไป เสา เสาอะไรวะเนี่ย โอเค doctor give me back ว้ายเช็ค เช็คเช็คเออเช็คเช็คยังไง อาการมันไหวไหม เออ ถามที่ไหวไหมต่อยไหวไหม ชกต่อไหวไหม ไม่ไหวนะครับกรรมการส่ายหัว กรรมการสับมือยุติการแข่งขันแชมเปี้ยนตกของสายลมสิจามา The winner ได้แก่ สายลมสิจอมาน Blue Corner We are the world. Stretcher Stretcher Don't worry, ambulance stand by. โอเค พร้อม นักมวยลงเปได้เลย โอเค Let's go วัดพยาสุเรนไป เป๊ะครับ เอาละครับการแสดงโชว์ต่างของเราต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ We hope enjoy the show. Have a nice day and see you again. Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Thank you so much. Thank you for your support.